สวัสดีค่ะพี่กอบค่ะ Weekly Report นะคะ ครั้งที่ 22 นะคะ ประจำวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ 2560 นะคะ มาที่เรื่องฟ้องกบฏก่อนนะคะ เรื่องฟ้องกบฏตอนนี้ แต่ละคดียังไม่มีความคืบหน้าการจ่ายอะไรนะคะ ยังคงเดิมนะคะ ยอดหนี้ยังเหลือเท่าเดิมนะคะ ก็จะเหลือของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ที่เนจะต้องไปขึ้นศาลวันที่ 19 นี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฟังจากทางทนายก่อนนะคะ ว่าเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเนแจ้งพี่ก๊อฟทราบอีกครั้ง แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นศาลแล้วมีข้อสรุปหรือ ตัดสินยังไง เดี๋ยวเนจะ กลับมาสรุปพี่ก๊อฟฟังอีกครั้งนะคะ ส่วนคดีของแม็กนี่ก็คือต้องรอทางทนายแจ้งอีกทีนะคะ พี่ก๊อฟว่าจะยังไงนะคะ ต่อมานะคะพี่ก๊อฟก็เป็นเรื่องของการสรรหานะคะ สรรหาที่ผ่านมาของผู้ช่วยพี่ก๊อฟก็ มันก็ ได้แล้วนะคะ ที่ ผ่านมาสัมภาษณ์มาทั้งหมดประมาณ 10 คน น่าจะประมาณ 10 กว่าคนเนี่ย10 คนนิดๆนะคะ เนโทรแจ้งให้น้องมาเริ่มงานแล้วนะคะ เป็นวันที่ 12 นะคะ ด้วยเงินเดือน 23,000 บาทนะคะ แล้วก็ ส่วนสวัสดิการเนี่ยเนแจ้งน้องไปแล้วนะคะ ว่ายึดตามคิวโก เพราะว่าน้องก็ซีเรียสเรื่องสวัสดิการพอสมควร เพราะว่าที่เก่าเขาได้อยู่ที่ 25,000 นะคะพี่ก๊อฟ ก็แจ้งแล้วค่ะ เดี๋ยว 12 นี้น้องมาเริ่มงานตอน 9 โมงนะคะ ส่วนสรรหานะคะ จะมีตำแหน่งที่พี่จอมแจ้งเน็ตมานะคะ เป็นตำแหน่งของแอดมินนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยพี่จอมเรื่องของ ดูแลนะคะของทางแม่สายนะคะ แจ้งมา1คนนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเน็ต recruit ทิ้งไว้บ้างแล้วค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ ก็จะโทรนัดสัมภาษณ์ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งของ Marketing นะคะ ที่จะมาแทนปีเตอร์นะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเหมือนกันค่ะ ก็จะเริ่มสัมภาษณ์ให้ recruit ให้สัมภาษณ์นะคะ ส่วน แจ้งการลาออกนะคะปีเตอร์ส่งใบลาออกมาให้เนทแล้วนะคะ มีผลสิ้นเดือนนี้ ส่วนเติร์กนะคะ มีผล สิ้นเดือนนี้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าได้งานก่อนหรือมีอะไรเขาจะแจ้งมาอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเน็ตอัปเดตก็ฟังนะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะ มีแจ่มนะคะ แจ่ม ยื่นใบลาออกมาแล้วนะคะ สิ้นสุดการทำงานวันที่ 20 นะคะ 21 ไม่มาแล้ว แล้วก็ช่วงนี้น้องลาพักร้อนเยอะเนื่องจากว่า น้องต้องใช้พักร้อนตัวเองให้หมดนะคะ เพราะว่า จะสิ้นสุดการทำงานแล้วพักร้อนเราไม่ได้มีการชดเชยเรื่องของเงินนะคะ เขาก็เลย ใช้สิทธิ์ของเขาให้หมดนะคะ ส่วนการ CRM นะคะพี่ก๊อฟเดี๋ยวรอของอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าน้องส่งตารางมาเนตจะ CRM ของอาทิตย์นี้แล้วนะคะก็จะเริ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เนต CRM อาทิตย์หน้าแล้วเนตจะแจ้งสรุปพี่ก๊อฟทราบนะคะ ส่วนอาทิตย์นี้นะคะเป็นอาทิตย์ของ การ recruit ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าก็ ใช้เวลาเหมือนกันนะคะในการ recruit แล้วก็ มีเรื่องของการจ่ายคืนดอกเบี้ยเงินออมนะคะพี่ก๊อฟเพราะว่าเดือนนี้นี่เงินเดือนน่าจะโผล่ทะลุยอดขึ้นมานะคะว่าน่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 200,000 นิดๆนะคะเพราะว่า มีของต้อมที่ยอดอยู่จำนวนที่สูงสุดนะคะ 100% แล้วนะคะนั้นต้องเอาออกแล้วนะคะก็สำหรับวิธีนี้ขอจบ Weekly Report แค่นี้นะคะพี่กอบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ